วันนี้เรามาเที่ยวบาหลี เราขึ้นเครื่องจากดอนเมือง เครื่องออกตอน 6:15 ใช้เวลาบินประมาณ 4 ชั่วโมง เวลาที่บาหลีจะเร็วกว่าที่เมืองไทย 1 ชั่วโมง โดยปกติแล้วเครื่องจะต้องมาถึงเวลาประมาณ 11:30 แต่วันนี้ flight ที่เรามา delay ไปครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้ว ตอนนี้เครื่องกำลังลดระดับลง ใกล้จะ landing แล้ว เดี๋ยวพอลงจากเครื่องจะมีคนขับรถมารับเราพาไปที่ท่าเรือนุสาซานัว เราไปท่าเรือนั้นเพื่อที่ว่าจะนั่งเรือไปเกาะ Nusa lembongan คืนนี้เราจะนอนที่เกาะ Nusa lembongan
ตอนนี้ถึงสนามบินบาหลีแล้ว เดี๋ยวต้องไปผ่านตม.ผ่านตม.เข้ามาก็จะมีร้านดิวตี้ฟรีนะ พวกน้ำหอมขนมนิดหน่อย แล้วก็ พวกแอลกอฮอล์ตม.อยู่ตรงนู้น ก็เดินผ่านเข้ามา ผ่านจากดิวตี้ฟรีก็จะเป็น สายพานรับกระเป๋า ตอนนี้ก็รอขับรถนะรถเรามาแล้ว จะพาไปส่งท่าเรือซานู วันนี้จะไปนอนที่เกาะ Nusa lembongan
เราขึ้นรถกันมาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ถนนหน้าสนามบินบาหลี รถที่บาหลีเป็นรถพวงมาลัยขวามือ เหมือนที่เมืองไทยเรา มาซื้อตั๋วเรือที่นี่ เดี๋ยวจะไปที่เกาะ Nusa lembongan เราได้เที่ยวเรือตอนบ่ายสอง เรือที่เรานั่งเป็นของบริษัทกอรี่ เราซื้อตั๋วเสร็จละ นี้กำลังจะเดินไปที่ท่าเรือ เราเดินมาถึงท่าเรือแล้ว สวยดีนะ แดดแรงเหมือนกันวันนี้ อันนี้เป็นตั๋วเรือที่เราจะใช้วันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม จากนุสาซานัวไป Nusa lembongan เราเดินเข้ามาในอาคารที่เป็นท่าเรือแล้ว สแกนตั๋ว ประตูเปิดละ ขึ้นข้างบน ขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว คนเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนใหญ่เป็นพวกยุโรปอเมริกามองไม่เห็นชาวเอเชียเลย
นี่รอขึ้นเรืออยู่ที่ชั้น2 ท่าเรืออยู่ ฝั่งนี้นะ ก็มีอยู่หลายท่าอยู่ ตอนนี้เขาเรียกขึ้นเรือแล้ว ก็ ตรวจตัวเรืออีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดิน ลงมาที่ท่า จะมี คนของเรือนำไป เดินลงมาถึงข้างล่างแล้ว ก็มองย้อนกลับขึ้นไป ตรงอาคารท่าเรือ ไปเรือ น่าจะลำไหนเนี่ยอ๋อลำนู้นตรงนี้ตรงจุดนี้ต้องคืนสายคล้องคอเขา สัมภาระใหญ่เขาจะขนขึ้นเก็บไว้ข้างบน เที่ยวบ่ายสองเรือออกจริงก็บ่ายสองหกนาที วันนี้ เริ่มออกแล้ว
เรานั่งเรือมาประมาณ 45 นาทีแล้ว ดูจากเวลาเกาะที่เราเห็นนี้น่าจะเป็นเกาะ Nusa lembongan เรือเริ่มชะลอความเร็วแล้ว ตกลงเกาะนี้ก็คือเกาะ Nusa lembongan น้ำทะเลใสมากเลย ที่เกาะ Nusa lembongan เป็นเกาะเล็กๆ จะไม่มีท่าเทียบเรือ เรือจะจอดตามชายหาดของเกาะ ซึ่งมีหลายที่อยู่เหมือนกัน ตอนนี้เรือจอดนิ่งแล้ว เดี๋ยวจะมีเรือมารับเราไปขึ้นฝั่งตรงนู้น
มาแล้วเรือที่จะมารับ เราเข้าฝั่ง เราเลยขึ้นมานั่งบนเรือเล็กแล้ว กำลังรอคนเต็มอยู่
เราต่อเรือเล็กประมาณ 2-3 นาที ก็มาถึงฝั่ง
ถึงฝั่งแล้ว เดี๋ยวต้องรอสัมภาระเรือที่มาส่งเราเมื่อกี้ต้องกลับไปรับสัมภาระอีกรอบนึง ตอนนี้เราก็ขึ้น รถแล้วนะรถที่ใช้นี่จะเป็นตุกๆประมาณนี้ ก็ที่เรานั่งก็เหมือนกัน ตุกตุกคา
ข้างทางนี้เป็นฟาร์มทำสาหร่าย
มาถึงที่พักละชื่อ Sunday Hut อยู่บนเนินเขานิดนึง ก็มีสระว่ายน้ำที่พักอยู่ด้านบน ก็ตรงนี้เป็นล็อบบี้
Welcome drink เป็นน้ำส้ม ทางเดินขึ้นไปที่ห้องพักของเรา
ก็วันนี้เป็นบังกะโล นะเราเช่าเป็นบังกะโล ก็เข้ามาก็เจอที่นอนเลย ตู้เสื้อผ้าก็เปิดโล่งมีตู้เซฟเล็กๆรหัส Wi-Fi ที่นี่มีแอร์ให้มีน้ำดื่มตรงนี้ ก็มีการน้ำร้อน มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็กว้างเลย มองออกไปก็ประมาณนี้ โซนนี้เป็นทะเลที่ทำฟาร์มสาหร่ายที่เราผ่านมาเมื่อกี้
วันนี้เราเช่ามอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกัน ที่เกาะนี้จะทำฟาร์มสาหร่ายกันเยอะ บริเวณนี้ก็คือฟาร์มสาหร่าย เรากำลังจะไป Blue lagoon
มาถึงทางเข้า Blue lagoon เกาะ Nusa ceningan ก็จะอยู่ติดกับโรงแรม Blue lagoon อยู่ทางโรงแรม Blue lagoon มาตามทางปัก Google Map มา แล้วก็มาจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้ แล้วก็ต้องเดินเข้าไป ก็เดินเข้ามาตรงจุดนี้นิดเดียวเอง ก็ เจอกับวิวนี้ ประมาณนี้ โอ้ข้างล่างมีแต่โขดหิน ก็บลูก็ตรงประมาณช่วงนั้นแหละที่เป็นสีฟ้า
Blue lagoon ที่เราไปมาเมื่อกี้เนี้ย เขาอยู่ที่เกาะ Nusa ceningan เกาะนี้เป็นเกาะขนาดเล็ก ถนนก็จะเล็กๆ การเดินทางบนเกาะนี้ก็จะใช้รถมอเตอร์ไซค์กันเป็นส่วนใหญ่ การเดินทางจากเกาะ Nusa lembongan มาเกาะ Nusa ceningan ก็จะข้ามสะพานเหลืองที่เราเห็นทางด้านหน้านี้ ความกว้างของสะพานไม่กว้างมากนัก จะมีแค่รถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นที่ผ่านสวนทางกันได้ จุดนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาชมกัน เดี๋ยวเราข้ามกลับไปที่เกาะ Nusa lembongan ชมไปพร้อมๆกัน กลับมาถึงเกาะ Nusa lembongan แล้ว
ก็เรากำลังขับรถไป Devil Tears นะน้ำตาปีศาจ แต่ว่าผ่านหาดชื่อ Dream Beach เลยแวะเข้ามาจอดมอเตอร์ไซค์ นะเดี๋ยวจะเดินไปดูว่าอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนี้คือ Dream Beach นี่ทางลงอยู่ทางนี้ หาดทรายก็ สีน้ำตาลอ่อน ลมดีมากเลยแถวนี้
เรากำลังจะเข้าไปที่ Devil Tear ตรงนี้ต้องจ่ายค่าผ่านทาง คนละ 25,000 รูเปียะ ได้ตั๋วมาแล้ว ตั๋วเขาบอกว่าใช้ได้ทุกวัน เขาบอกให้เก็บตั๋วเอาไว้
อ๋อเก็บตัวเอาไว้
เผื่อว่าเราอยู่ตรงนี้หลายวันมั้ง
ถึงวันนี้คลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ น้ำไม่กระเด็น ปกติต้องกระเด็นขึ้นมาบนนี้เลย เดินวนดูรอบๆ อ๋อมีกระแทกตรงโน้นเยอะหน่อย
ที่นี่เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามแห่งหนึ่งบนเกาะ Nusa lembongan
ตอนนี้มาที่หาดเพอร์เซอร์บีช ก็หาดทรายดูขาวเหมือนกันนะ ก็พระอาทิตย์กำลังจะตก ก็หาดเพอร์เซอร์นี่เป็น เหมือน หน้าหาดของโรงแรมชื่อมหาคีรี ก็มี beach ใช้ beach bar มีที่นั่ง โรงแรมอยู่ข้างหลัง มีบาร์อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวนี้เรามากินข้าวใกล้ๆโรงแรม ชื่อร้านอพอนเต้ บิสโทร อยู่ติดกับทะเลที่ปลูกสาหร่าย
น้ำมะพร้าวกับเบียร์มาเสิร์ฟแล้ว
เบียร์ยี่ห้อบินตัง เป็นเบียร์เลมอนนะ ออกเปรี้ยวๆเหมือนเลมอนเลย
อาหารมาเสิร์ฟหนึ่งอย่างแล้ว อันนี้ชื่อว่าสปาเกตตี้ mix ซีฟู้ด อีกจานเป็นสปาเกตตี้วองโกเล่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ